อ่ะครับมาดูข้อมูลกันครับชนชนอยู่แล้วครับ นี่ครับเหวี่ยงมาใส่ก่อนเลยครับ
ซาร่านี่ประเภทรวดเร็วนะครับตามสไตล์สมัครเล่นครับโอ้โหแต่ว่าวันนี้ประกบในก่อนเลย
อ่าเหมือนรถถังเจอกับรถสปอร์ตนะครับ
โอ้รถสปอร์ตก็ปรูดปราดครับรถถังก็ประเภทแม่ยิงตูมเดียวโครมเดียวครับโอ้โหแข้งขวาดีครับซาร่า
โอ้ย โอ้ซาร่านี่ตัวหนาขึ้นเยอะเลยครับ โอ้ยังออกมาได้ดีครับขวัญข้าว
แม่ชอบลุยชอบแลกกันแล้วครับขวัญข้าวพอเมืองเพชร ในขณะที่ซาร่าวันนี้โอ้โหอาจจะต้องจำใจชนเลยครับเจอกับขวัญข้าวครับ อืมเท้าออกรวดเร็วเหมือนเดิมครับ นี่ถือว่าเป็นลักษณะโดดเด่นของซาร่าเลยครับ อาวุธอาจไม่ได้หนักหน่วงแต่ว่าเคลื่อนไหวรวดเร็วออกอาวุธเร็ว โอ้หวดไปแล้วครับสองแข้งครับขวัญข้าวยังยืนมองอยู่ครับ
ขวัญข้าวต้องจับจังหวะดีๆซาร่านี่แกเร็วครับดูครับทำแล้วก็ฉากทำแล้วก็ถอยฉากครับผม
โอ้ซ้ายดีครับเข้าลำตัว
พยักหน้าครับซาร่าบอกมา โอ
โอ้โห้
ยหมัดขวาสวยครับ
อมยิ้มเล็กๆครับซาร่าแสดงว่าชอบครับเพราะฉะนั้นลำเลียงต่อครับขวัญข้าว
อ่ะ นี่ครับเตะสั้นๆนะครับแล้วก็ถอยฉากครับ ถีบ แม่วันนี้อีกลูกที่น่าสนใจคือลูก back kick ของซาร่าครับยังไม่เห็นครับ
ค่อยๆเดินเบียดเข้าไปนะครับวันนี้ขวัญข้าวก็ดูโอ้โหสุขุมนุ่มลึกครับไม่ได้บุมบามเหมือนกับไฟที่ผ่านๆมาก็น่าจะศึกษาเทปการชกของซาร่ามาเป็นอย่างดีเลยครับ บุมบามเนี่ยอาจจะออกทะเลอาแล้วครับมาแล้วครับหมัดแม่นๆซ้ายยังห่างครับ อืมแต่ตัดล่างดีครับตอนนี้เริ่มจะเดินชนแล้วครับขวัญข้าวครับโอ้โห้
โอ ยเต็มหน้าเลยครับ
อ่ะไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่
เนี่ยครับจังหวะขวัญข้าวต้อง ต้องนิ่งครับ
พยายามจิ้มลำตัว ก็จะทอนความเร็วของซาร่าเลยครับ
โอ้ มาตัดลำตัวติดบังอีกครับอุ้ยตั้งศอกต้องระวังขวัญข้าว
ดูวันนี้ซาร่าไม่ถอยเยอะนะครับไม่เหมือนกับไฟต์ก่อนๆคงมั่นใจสภาพร่างกายด้วยแหละครับวันนี้เตรียมมาชนกับขวัญข้าวครับ หวดล่างไปอีกแล้วครับโอ้ยังห่างครับหมัดของขวัญข้าวครับ ยังนิ่งอยู่นะครับมียิ้มมาบางจังหวะ
โอ้ย มาอีกแล้วครับถีบหน้าบาทาลูกพระของเนี่ยครับโอ้ใช้บ่อยจริงๆครับซาร่า
ต้องเช็คระยะดีๆนะครับ ถีบนี่บางทีแหมมันกวนใจเลยครับ
มันทำให้หงุดหงิดเสียอารมณ์ได้ครับอ่ะวงใน อืมก็
การเข่าดีครับการเข่าดีเลย มีสะบัดหมัดเล็กน้อย
อ้าว
มองหน้าเลย
<laughs> อ่าครับ โอ้ยโดนดักหมัดครับขวัญข้าวโอ้แข้งซ้ายอีก โอ้เข้ามานี่ต้องอืมอย่าไม่ดีครับขวัญข้าวครับ
คือถ้าต่อยเหมือนเกมตอนยกแรกนี้จะดูว่าดีกว่านะครับแต่ว่ายกนี้จะเห็นว่าขวัญข้าวนี่เดินเร็วก็โดนเยอะครับ
อ่าเนี่ยครับ
ต้องนิ่งครับต้องนิ่งไว้ต้องดูไว้ก่อนครับ
มันไปเข้าทางของซาร่าครับ
เดินขยับเข้าไปแจเจอถีบอีกแล้ว เนี่ยอย่างที่บอกแล้วครับมันไม่ได้เจ็บแต่ว่ามันกวนใจมันจุกจิกจุกจิกนะครับมันทำให้เสียสมาธิ
ต้องใจเย็นๆครับขวัญข้าวครับ
โอ้โหเบิร์นแข้งซ้าย
โอ้โอ้ยกนี้นี่แหมมาเป็นรถสปอร์ตจริงครับซาร่าครับปรูดปราดปรูดปราดครับ
พอหงุดหงิดและสมาธิมันก็จะเสียเกมการชกมันก็แหมมันก็จะไม่ดีแล้วครับ เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วครับซาร่าครับ ดีดแข้งแล้วก็ออกขวัญข้าวพยายามตามเข้าไปต่อยวงในตีกันคนละที หมัดแรกแข้งครับ คนหนึ่งมีหมัดคนหนึ่งมีแข้ง ก็พยายามทิ้งระยะห่างไว้นะครับซาร่า ละวงในครับวงในป้องกันดีเลยครับ
โอ้โหดูครับ <laughs> โอ้แขนแข็งแรงขึ้นเยอะครับซาร่า ปลายหน้านี่โอ้ไล่แขนทำเอาขวัญข้าวนี่เสียหลักไปเลยครับ น่าจะซ้อมวงในเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับสำหรับซาร่าดูครับ
โอ้โหถีบแล้วแบบเป็นถีบสะบัดด้วยนะครับ
โอ้มัน อืมถีบดีๆนี่ถึงกับเคล็ดได้เลยนะครับ เนี่ยครับมาอีกแล้ว โอ้ขวัญข้าวเสียสมาธิหรือเปล่าครับ
ต้องอย่าไปเข้าเกมครับต้องอยู่ในเกมเรา ต้องใจเย็นๆค่อยๆดูครับ
ดูครับเหมือนสงครามจิตวิทยาเลยครับซาร่า
ได้แล้วก็ออกครับ ไต่ไปที่พับนอกขวัญข้าวก็หวดคืน
หงุดหงิดตัวเอง
มีนวมยันนะครับแหม
หงุดหงิดตัวเองด้วยหรือเปล่าขวัญข้าวทำอะไรไม่ได้อย่างที่ใจต้องการครับ อ้าวโดนอีกแล้วครับ โอ้วงในก็ไม่ได้เปรียบอีก
เร็วกว่าแม่นกว่าจริงๆครับตอนนี้ซาร่า
คือน้ำหนักเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงมากครับแต่จังหวะมันแหมมันเร็วกว่าครับมันก็ทำได้ก่อนเห็นก่อนครับ
เริ่มจะมาสไตล์แบบที่ตัวเองถนัดนะครับซาร่าครับ
โอ้ โอ้โอ้ใจเย็น <laughs> โอ้ขวัญข้าวจั่วลมเยอะไปหน่อยครับยกนี้ครับ ช้าๆตั้งสมาธิครับยังมีเวลาครับ
โอ้ยเจอหมัดขวา อ่ะค่อยๆเดินเข้าไปครับขวัญข้าวครับต้องเดินติดครับ แต่ว่าก็ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปมาอีกแล้ว
โอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้ดูเหมือนซาร่านี่จะมั่นใจครับ โอ้ขณะที่ขวัญข้าวนี่ ไม่ยอมอยู่แล้วครับแต่ปัญหาคือจะ จู่โจมแบบไหนนี่แหละครับ
อ่ะเลยครึ่งยกครับ ยังพอมีเวลาอยู่ ขอให้ชัดเจนครับขอให้แม่นยำ
หมัดซ้ายอ่ะพอได้อยู่ครับ ยังมีโอกาสขวัญข้าว เล็งโอ้ ซาร่านี่ก็ทำลายจังหวะเก่งจริงครับ อ้าวแตกหรือเปล่าครับ
โอ้ยแตกแล้ว
อ่ะกำลังใจมาหรือยังขวัญข้าว
โอ้ต่อยแล้วตัวดีครับเข้าไป
อ่าแล้วครับแบบนี้มีลุ้นแล้วครับอีกนาทีเศษๆครับ
โอ้โหแต่ดูแกป้ายหน้านี่
โอ้โห
อ่ะต้องเดินติดครับขวัญข้าวครับตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับ
มา back kick หลุดไปครับ อืม ช้าๆเน้นๆครับขวัญข้าวง้าง โอ้โหไม่ทันนี่ครับช้าไปครับ
โอ้กลายเป็นซาร่านี่ชิงออกก่อนตลอด เข้ามาครับตุ้ยลำตัว
เนี่ยมาตัดลำตัวทำได้ดีครับแต่ออกน้อยไปหน่อยครับ อ้าวซาร่าก็
โอ้โห โบยบินเลยครับแบบนี้
ตีกันเชียงอย่างเดียวแล้วล่ะครับ โอ้ยที
ที่แบบ side kick เนี่ยนะครับโอ้โหมัน เสียจังหวะหมดนะครับ
แล้วก็เป็นมุมน้ำเงินครับซาร่าโชกุไฮครับชนะคะแนนไปครับโอ้วันนี้แหม่สู้กันสนุกครับ